วันนี้จะเป็นผู้ดำเนินรายการในการให้ข้อมูลสำคัญสำคัญกับนักศึกษาครับเบื้องต้นก็คือท่านเมื่อกี้ครับที่พูดไปแล้วคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุสกานากุบาฮาครับเป็นคณบดีคณะพลังงานสิ่งแวดล้อมและวัสดุครับครับท่านต่อมาครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนุชนาภูลทองครับเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนาคุณภาพครับต่อมานะครับเป็นประธานหลักสูตรนะครับของแต่ละหลักสูตรนะครับที่ รับนักศึกษาอยู่ในปัจจุบันนะครับ ท่านแรกครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนฤทธิ์กระทิงทองครับเป็นประธานหลักสูตรสาขาวิชาเทคโนโลยีพลังงานและวัสดุเพื่อความเป็นกลางทางคาร์บอนครับท่านต่อมาครับรองศาสตราจารย์ดรอำนาจพดุงศิลป์ครับเป็นประธานหลักสูตร สาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการพลังงานครับท่านต่อมาครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนวชาธาลีลาภครับเป็นประธานหลักสูตรสาขาวิชาเทคโนโลยีวัสดุครับท่านต่อมาครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศศิธรพุทธวงศ์ครับเป็นประธานหลักสูตรสาขาวิชาเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมครับเรื่องต่อมาครับเป็นระเบียบของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับว่าด้วย การศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาพศสองห้าหกสองครับ เป็นข้อมูลสำคัญสำคัญที่นักศึกษาควรจะรู้ครับซึ่งจะอยู่ใน handbook ด้วยครับก็ ผมจัดข้อความมาเพื่อที่จะเข้าใจง่ายขึ้นข้อความสำคัญสำคัญก็มีดังนี้ครับระยะเวลาศึกษาของนักศึกษานะครับระดับปริญญาโทจะศึกษาได้ไม่เกินห้าปีการศึกษาครับระดับปริญญาเอกจะศึกษาได้ไม่เกินหกปีการศึกษาครับกรณีที่นักศึกษาปริญญาเอกเนี่ยเรียนครบแล้วหกปีและสอบวิทยานิพนธ์ผ่านแล้วส่งเล่มแล้วครับแล้วก็อยู่ในระหว่างการรอผลงานครับจะสามารถลาพักการศึกษาได้โดยไม่นับเวลาเรียนได้ไม่เกินหนึ่งปีการศึกษาครับ ข้อต่อมาครับเป็นการลงทะเบียนเรียนการเพิ่มการถอนรายวิชาต่างๆครับ ข้อแรกครับนักศึกษาจะลงทะเบียนเรียนรายวิชาเรียนต่างๆคือปัจจุบันจะสามารถลงออนไลน์ได้แล้วครับแต่จะเป็นจะต้องได้รับความเห็นชอบจากอาจารย์ที่ปรึกษาก่อนครับ ในส่วนนี้จะเป็นเกี่ยวกับอาจารย์ที่ปรึกษาจะคอยให้คำปรึกษาว่า ควรเรียนตอนไหนมันเป็นไปตามโครงร่างโครงสร้างหลักสูตรหรือเปล่าครับตัวนักศึกษาใหม่เนี่ย ที่เข้ามาใหม่จะยังไม่มีอาจารย์ที่ปรึกษาที่เป็นที่ปรึกษาหลักของวิทยานิพนธ์นะครับก็จะเป็นที่ปรึกษาชั้นปีหรือที่ปรึกษาของหลักสูตรที่เขาจัดมาให้นะครับก็พยายามติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษาบ่อยๆครับ ต่อมาครับนักศึกษาปริญญาเอกจะสามารถลงทะเบียนวิทยานิพนธ์ได้ก็ต่อเมื่อสอบผ่านการสอบวัดคุณสมบัติเรียบร้อยแล้วหรือว่าที่ปกติจะเรียกกันติดปากก็คือ คิว อี และต่อมานักศึกษาที่จะลงลงเรียนวิชาต่างๆในแต่ละเทอมครับที่จะลงต้องไม่น้อยกว่าหกหน่วยกิตหรือและไม่เกินสิบห้าหน่วยกิตครับ ยกเว้นว่าเรา มีตัวเรียนน้อยกว่าหกหน่วยกิตแล้วครับก็หรือว่าลงที่เป็นซัมเมอร์จะสามารถลงได้น้อยกว่าหน่วยหกหน่วยกิตกรณีนอกเหนือจากนี้จะต้องได้รับความเห็นชอบจากอาจารย์ที่ปรึกษาก่อนแล้วต้องได้รับต้องทำใบคำร้องครับโดยนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาแผนหนึ่งอาจจะสงสัยว่าตัวเองไม่มีวิชาเรียนจะต้องทำยังไงก็เทอมแรกเนี่ยอาจจะต้องพยายามสอบผ่าน คิว อี ให้ได้ก่อน ครับระหว่างนั้นก็จะเป็นการชำระค่าเรียนแบบที่เป็นชำระค่าบำรุงการศึกษาแบบเต็มจำนวนครับแล้วก็พยายามสอบ คิว อี ให้ผ่านเพื่อจะได้เริ่มทางเรียนนิพนธ์ครับ ข้อต่อมาครับอยากให้นักศึกษาพยายามแคปหน้าจอนี้ไว้ครับแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวสไลด์นี้ก็จะส่งให้นะครับ เป็นกำหนดการลงทะเบียนครับ ก็เราลงทะเบียนปกติผ่านมาแล้วครับ เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ครับ และกำหนดการเปิดเทอมของ หนึ่งทับหกแปด จะเป็นวันที่ สี่ สิงหา เพราะฉะนั้นในรอบลงทะเบียนล่าช้าครับ จะเป็นเราสามารถลงได้ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด สิงหาคมครับ ซึ่งการลงตั้งแต่วันที่ สี่ เป็นต้นไปจะมีค่าปรับวันละ ห้าสิบ บาทครับ ครับสำหรับนักศึกษาที่ลงทะเบียนปกติแล้ว ก็สามารถทำการเพิ่มเปลี่ยนกลุ่มเรียนหรือว่าทำการลดรายวิชาในช่วงนี้ได้ครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมครับ การลด วิชาเรียนในช่วงนี้จะไม่มีปรากฏใน ทรานสคริปต์ ครับ และจะได้รับเงินคืนครับ แต่ถ้าเลยวันที่ สิบห้า เป็นต้นไปคือ คือถ้าเกิดเราลงช้าเราลงเราเราขอลดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาครับก็จะไม่ระบุใน ทรานสคริปต์ แต่ว่าจะไม่ได้รับเงินคืน ยกเว้นว่ามีการยกเลิกสอนในวิชานั้นจะได้รับเงินคืนแทนครับ ส่วนการถอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปจะมีการระบุใน ทรานสคริปต์ ครับ แล้วว่าเป็นการว่าจะเป็น W หรือการ drop นั่นเองครับครับ ส่วนหลักสูตรของพลังงานและวัสดุจะมีกรณีพิเศษเพิ่มขึ้นไปคือหลักสูตรพลังงานและวัสดุเพื่อความเป็นกลางคาร์บอนนะครับ จะมีการเรียนเป็นช่วงๆโมดูลครับ ก็จะมีการขอลดที่ต่างกันออกไปตามช่วงเวลาต่างๆของแต่ละช่วงที่วิชานั้นสอนครับ ข้อต่อมาครับ เป็นการประเมินผลก็คือเกรดที่เราได้แต่ละเทอมครับ วิชาที่นักศึกษาเรียนครับ และสอบเนี่ยต้องได้ไม่ต่ำกว่า C หรือ S S ในที่นี้จะเป็นผ่านนะครับของของในมหาลัยจะหมายถึงผ่าน ถ้านักศึกษาได้ต่ำกว่า S หรือว่าได้ต่ำกว่า C จะต้องลงทะเบียนซ้ำครับ ถ้าเป็นวิชาบังคับเนี่ยจะต้องลงวิชาเดิมอ่ะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นวิชาเลือกจะลงวิชาใหม่ได้ครับ แล้วก็อีกเกณฑ์นึงคือการนับหน่วยกิตเพื่อจบการศึกษานะครับ วิชาบังคับเนี่ยจะต้องได้ผ่านหรือได้ S หรือว่าได้ได้ B ขึ้นไป ถ้าวิชาบังคับเนี่ยได้ต่ำกว่า B ต้องลงซ้ำวิชาบังคับเดิมครับ วิชาเลือกก็ต้องครับไม่ต่ำกว่า C ครับ ส่วนนักศึกษาที่ลงวิชาเดิม สองสาม ครั้งเนี่ยครับ จะนับเฉพาะเกรดสุดท้ายครั้งล่าสุดเท่านั้นครับ ส่วนเกรดเดิมๆที่สอบมาแล้วครับ จะปรากฏใน ทรานสคริปต์ ครับ เรื่องต่อมาครับเป็นวิชาปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษครับ นักศึกษาทั้งโทและทั้งเอกครับ ต้องเรียนวิชาปรับพื้นฐานภายใน สาม เทอมแรกครับของการเข้าศึกษาครับ ทีนี้นักศึกษาสามารถยื่นคะแนนภาษาอังกฤษได้เพื่อ งดเว้นการเรียนภาษาอังกฤษครับ โดยซึ่งการสมัครตอนแรกครับปริญญาเอกเนี่ยจะมีการต้องยื่นภาษาอังกฤษมาตั้งแต่แรกแล้วครับ ส่วนปริญญาโทคนที่ยังไม่ยื่นภาษาอังกฤษ และคิดว่าเอ๊ะตอนแรกคิดว่าจะเรียน ห้าสิบ หรือ หกศูนย์ แต่ คิดว่าตัวเองอาจจะมีอาจจะสามารถสอบผ่านได้ สามารถไปสอบ TED หรือ ไอเอล เพื่อมางดเว้นการเรียนได้ ก็เกณฑ์คะแนนจะอยู่ตามตารางนี้ครับ โดยจะมีข้อกรณีพิเศษคือ ถ้าเป็นแผนขอไข่ครับสำหรับปอโทนะครับแผนขอไข่หรือแผนวิชาชีพครับ จะสามารถใช้ โทอิค ในการยื่นเพื่องดเว้นได้ครับ โดยคะแนนภาษาอังกฤษที่ไปสอบภายนอกมาครับ ต้องมีคะแนนไม่เกินสองปีครับผมครับ แล้วก็ในของมหาลัยจะมี Facebook จะมีหน่วยงานสำหรับจัดสอบภาษาอังกฤษของมหาลัยโดยเฉพาะครับครับ เป็นหน่วยงาน TEDTech ครับ ก็นักศึกษาสามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามใน Facebook ของเขาได้ครับ เพื่อที่จะดูว่าเขามีกำหนดการเปิดเมื่อไหร่ เพราะปกติแล้วเขาจะเปิดทุกทุกเดือนครับ แต่ถ้านักศึกษาติดตามข่าวสารที่ดีครับ อาจจะมีบางช่วงที่ลดราคาเป็นพิเศษสำหรับนักศึกษาในมหาลัยครับครับ ต่อมาครับเป็นการโอนหน่วยกิตครับ ก็สำหรับนักศึกษาที่เคยเรียนแล้วหรือเข้าและเข้ามาใหม่ครับ ก็จะมีเกณฑ์ในการโอนหน่วยกิตได้ หรืออ่าหรืออาจจะไม่มีนักศึกษาที่โอนแล้วเข้ามาใหม่อ่าเอ่อตกออกแล้วเข้ามาใหม่นะครับ แต่ว่านักศึกษาบอกว่าคิดว่าตัวเองเอ่ออาจจะเรียนไม่จบภายในห้าปีสำหรับปอโทนะครับ และคิดว่าตัวเองอยากจะเข้ามาใหม่ ก็ควรจะศึกษาเกณฑ์เบื้องต้นสำหรับการเทียบโอนไว้ครับ ก็คือคะแนนวิชาภาษาอังกฤษที่เป็น แอล เอ็น จี ห้าห้าศูนย์ และ หกศูนย์ศูนย์ ครับ ถ้ามีผลการเรียนเป็นผ่านแล้ว สามารถขอเทียบโอนได้ครับ แล้วก็วิชาในหลักสูตรเดิมหรือหลักสูตรใกล้เคียงนะครับ ที่มีผลการเรียนเป็น S หรือเป็น B เนี่ยครับสามารถเทียบโอนได้ครับ แต่ก็ต้องอยู่ในการพิจารณาของคณะอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็รายวิชาวิทยานิพนธ์หรือการค้นคว้าอิสระ หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงหัวข้อครับ สามารถโอนหน่วยกิตที่ผ่านแล้วครับ โดยไม่ต้องสอบ คิว อี ใหม่ แล้วก็ไม่ต้องสอบเอ่อไม่ต้องสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์ใหม่ครับ โดยจะสามารถเทียบโอนไม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน่วยกิตที่ผ่านแล้วครับ โดยต้องได้รับการพิจารณาจากคณะครับผมที่ประชุมคณะครับ ข้อต่อมาครับสำหรับนักศึกษาที่เผยแพร่ผลงานวิชาการแล้ว และไม่มีการเปลี่ยนหัวข้อวิทยานิพนธ์นะครับ ก็สามารถเทียบโอนผลงานวิชาการครับในการอ่าในการเข้าใหม่ได้ครับครับ แล้วก็ต้องการเทียบโอนเนี่ยสำหรับภาคการศึกษาครับจะอยู่ที่ภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคมครับ ก็ถ้าเกิดนักศึกษาอยากเทียบโอนก็ติดต่อเจ้าที่หลักสูตรนะครับเขาจะให้คำแนะนำครับ ต่อมาครับเป็นการทำวิทยานิพนธ์นะครับสำหรับนักศึกษาแผนกสองหรือว่าแผนขอนะครับ ก็จะสามารถลงทะเบียนเรียนวิทยานิพนธ์ได้ก็ต่อเมื่อผ่านไปแล้วหนึ่งภาคการศึกษาครับ แล้วก็มีวิชาเรียนไม่น้อยกว่าผ่านรายวิชาเรียนไม่น้อยกว่าหกหน่วยกิตครับ แล้วก็มีหน่วยกิตสะสมไม่น้อยกว่าสามครับ แล้วก็ถ้าเป็นปอเอกนะครับ ต้องสอบผ่าน คิว อี ก่อน หรือสอบผ่านการสอบวัดคุณสมบัติก่อนครับ เพื่อจะขอทำวิทยานิพนธ์ครับ โดยปอเอกที่เป็นแผนสองสามารถทำวิทยานิพนธ์ได้ ก็ต่อเมื่อผ่านไปแล้วหนึ่งภาคการศึกษาและมีวิชาเรียนผ่านแล้วไม่น้อยกว่าหกหน่วยกิตครับ แล้วก็มีแต้มเฉลี่ยสะสมไม่น้อยกว่า สามจุดสองห้า ครับ ครับ ก็สำหรับทั้งนักศึกษาที่กลับเข้ามาใหม่ ตกออกแล้วกลับเข้ามาใหม่ก็สามารถลงวิทยานิพนธ์ได้เลย ก็ดูตามดุลพินิจของอาจารย์ที่ปรึกษาครับ สำหรับนักศึกษาที่เป็นแผนวิจัยอย่างเดียวไม่มีวิชาเรียน ก็ อยากให้ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาก่อนว่าว่าเอ่อพร้อมจะทำวิทยานิพนธ์เมื่อไหร่ครับผมการสอบ คิว อี ครับหรือว่าการสอบวัดคุณสมบัตินะครับ จะเป็นการสอบเพื่อสำหรับสำหรับปริญญาเอกเนี่ยจะเป็นการสอบเพื่อให้สามารถที่จะทำวิทยานิพนธ์ หรือว่าเสนอวิทยานิพนธ์ได้ครับ ก็นักศึกษาที่ต้องนักศึกษาปริญญาเอกต้องสอบ คิว อี ให้ผ่านภายในสามภาคการศึกษาแรกครับตั้งแต่เข้าการศึกษาครับ หากสอบไม่ผ่านครับ หรือว่าดำเนินการไม่ทันนะครับ ก็จะต้องพ้นสภาพเป็นนักศึกษา แต่ก็อยากให้นักศึกษาวางแผนการเรียนให้ให้ดีๆนะครับ และเมื่อนักศึกษาสอบผ่าน คิว อี แล้วเนี่ยก็สามารถเสนอแบบบหนึ่งเพื่อสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์ได้ครับ แต่ละหลักสูตรจะมีการกำหนดการในการยื่นใบเสนอวิทยานิพนธ์แตกต่างกันไปครับ ก็อยากให้ติดตามครับผมอาจจะติดตามทางเจ้าที่หลักสูตรแล้วก็ทำ Facebook ของของคณะครับสำหรับผู้ที่ทำวิทยาการทำวิจัยนะครับ หรือวิทยานิพนธ์นะครับ ก็ต้องผ่านการสอบจริยธรรมวิจัยครับ ก็มีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติครับ ก็จะมีทั้งการเข้าไปอบรมของที่มหาลัยจัดให้ แล้วก็การไปเข้าไปทดสอบในเว็บที่มหาลัยจัดให้ก็เป็นการทำข้อสอบที่อยู่ในเว็บครับ แล้วก็ส่งหลักฐานการสอบผ่านเข้ามาทางเจ้าหน้าที่ครับผมครับ อันนี้คือนักศึกษาก็ต้องเข้าร่วมนะครับ ต่อมาครับเป็นการใช้ห้องปฏิบัติการหรือห้องแลบครับ ก็ต้องผ่านการ training นะครับ เป็นเป็นเหมือนกัน เป็นการที่จะได้รับ safety card เพื่อจะเข้าในการใช้ห้องปฏิบัติการครับ ต่อมาครับเป็นการสำเร็จการศึกษาครับของแต่ละหลักสูตรนะครับ ก็สำหรับปโทนะครับ แผนกก็การจะสำเร็จการศึกษาได้ ก็มีดังนี้ครับ ก็คือเรียนครบตามหลักสูตรที่กำหนดเกรดไม่ต่ำกว่าสามหน่วยกิตครับ วิชาเรียนอ่าวิชาบังคับได้ B ขึ้นไป วิชาเลือกได้ C ขึ้นไปครับ แล้วก็อันนี้เป็น สิบสองหน่วยกิตกับแผนที่เป็นวิชาวิจัยล้วนนะครับ เป็นแผน สิบสองหน่วยกิตครับ แล้วก็สำหรับการเผยแพร่ผลงานนะครับ ต้องเป็นต้องมีผลงานอย่างน้อยหนึ่งผลงานครับ ที่เป็นผลงานที่ได้รับการยอมรับให้ตีพิมพ์ในวารสารวิจัยฉบับสมบูรณ์ครับ หรือว่าที่เรียกว่า full paper ครับ ระดับชาติหรือระดับนานาชาติก็ได้ครับ หรือผลงานที่ได้เนี่ยคือเอาไปเสนอผลงานในที่ประชุมวิชาการหรือว่า conference นะครับ โดยจะต้องตีเป็นแบบว่าเป็น conference ที่ตีพิมพ์บทความฉบับสมบูรณ์ครับ หรือว่า full paper เนี่ย ครับ ที่เป็นมีการจัดสืบเนื่อง แบบ proceeding ครับ แล้วก็มีการเสนอวิทยานิพนธ์และสอบปากปากปากข้อสุดท้ายครับ แล้วก็ส่งวิทยานิพนธ์ให้ทันเวลาครับ ก็จะเป็นเกณฑ์ของแบบกครับ แบบวิชาการนะครับ คือ สิบสองหน่วยกิตขึ้นไปครับ ก็ถ้าเป็นวิจัยล้วนก็จะไม่มีวิชาเรียนครับ ก็จะดูที่เป็นวิทยานิพนธ์ครับสำหรับแผนขอนะครับทำโครงโครงการการศึกษาวิจัย หก หน่วยกิตนะครับ ก็เรียนครบตามหลักสูตรครับ เกรดเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่าสามหน่วยกิตครับอ่ะเกรดเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่าสามครับ แล้วก็วิชาบังคับ B ขึ้นไป วิชาเลือก C ขึ้นไปครับ แต่ว่าจะแตกต่างตรงที่การทำวิจัยครับ จะแตกต่างกันไปคือเป็นการเสนอการศึกษาวิจัยครับ ที่เป็นการค้นคว้าด้วยตัวเอง แล้วก็สอบผ่านอ่าผ่านการสอบการประมวลความรู้ครับ แล้วก็มีการสอบปากเปล่าขั้นสุดท้ายครับ แล้วก็ส่งเล่มให้ทันเวลาครับ แต่ว่านักศึกษาที่ได้รับทุนการศึกษานะครับ จะมีเกณฑ์ที่แตกต่างจากออกไปเป็นพิเศษขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของทุนครับสำหรับเกณฑ์การสำเร็จการศึกษาของปริญญาเอกนะครับ ก็แผนที่หนึ่งครับ ที่เป็นวิจัยล้วนนะครับ ก็ต้องสอบ คิว อี ให้ผ่านภายในสามเทอมแรกครับ แล้วก็ตีพิมพ์บทความฉบับสมบูรณ์ที่เป็นนานาชาติสองผลงานครับ แล้วก็สอบปากเปล่าสอบวิทยานิพนธ์สอบปากเปล่าขั้นสุดท้าย แล้วก็ส่งเล่มภายในเวลาที่กำหนดครับ แล้วก็ถ้าเป็นแผนขอครับ ก็จะต้องเรียนให้ครบตามที่หลักสูตรกำหนดครับครับ แล้วก็สอบ คิว อี ให้ผ่านเหมือนกันภายในสามภาคการศึกษาครับ ส่วนการตีพิมพ์การเผยแพร่ผลงานจะต่างกันไปตรงที่นักศึกษาจะเลือกเป็นการตีพิมพ์ที่เป็นตีพิมพ์บทความนานาชาติสองผลงาน หรือการตีพิมพ์ระดับนานาชาติหนึ่งผลงาน แล้วก็บวกอีกอันบวกอีกเงื่อนไขหนึ่งครับ จะมีสามรูปแบบคือจะเพิ่มด้วยการที่จะตีพิมพ์บทความระดับชาติสองผลงานก็ได้เพิ่มเข้าไป หรือจะประชุมไป conference ระดับนานาชาติสองที่ก็ได้ครับ หรือจะตีพิมพ์ผลงานระดับระดับชาติหนึ่งผลงาน และไป conference ระดับนานาชาติหนึ่งผลงานก็ได้ครับครับ แล้วก็สอบปากเปล่าข้อสุดท้ายแล้วก็ส่งวิทยานิพนธ์ให้ทันครับ ต่อมาครับสำหรับนักศึกษาที่จะไปตีพิมพ์อ่าจะไปตีพิมพ์เลือกวารสารนะครับ ก็อยากให้มาปรึกษา จะเรียกว่าควรจะเป็นอย่างยิ่งครับในการที่จะปรึกษาจากเจ้าที่ก่อน เขาจะให้คำแนะนำว่าวารสารวารสารไหนควรไปไม่ควรไป เพราะว่าสมัยนี้ก็จะมีวารสารที่เขาเรียกว่าเป็น fake conference ที่จัดขึ้นมาเพื่อหาเงินโดยเฉพาะ แต่อาจจะไม่มีคุณภาพแล้วทำให้ไม่ได้รับการยอมรับจากกระทรวงครับ ก็อยากให้มาปรึกษากับเจ้าหน้าที่ก่อน แล้วก็ในเว็บของคณะครับจะมีเอกสารสำคัญสำคัญที่จะต้องเข้าไปดูและเข้ามาโหลดมาเขียนครับ แล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่เพื่อดูว่าตรวจสอบว่างานวิชาการนั้น conference นั้น journal นั้นมีคุณสมบัติพอหรือเปล่าครับ เพราะอีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ถ้านักศึกษาเลือกที่จะไปที่ journal ที่ตีพิมพ์ง่ายๆ หรือไป conference ที่ผ่านง่ายๆเนี่ย ก็อาจจะต้องกังวลสักนิดนึงว่าเขาผ่านคุณสมบัติหรือเปล่า เพราะอย่าง journal บางที่ก็อาจจะอยู่ใน quartile สี่ซึ่งอาจจะตกแล้วอาจจะอาจจะเป็นอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ครับผมก็อยากให้นักศึกษาปรึกษากับเจ้าที่เรื่อยๆครับต่อมาครับเป็นคณะพลังงานครับคณะพลังงานสิ่งแวดล้อมและวัสดุครับตั้งอยู่ที่ตึก เอส แปด เอส เก้า นะครับแล้วก็สำนักงานสำหรับสายสนับสนุนวิชาการและครับผมและเจ้าที่ส่วนใหญ่ครับจะอยู่ที่ชั้นสองครับเราจะเรียกว่าตึกกลมก็คือตึกตึกตรงกลางครับระหว่าง เอส แปด เอส เก้า เราเรียกว่าตึกกลมครับก็อยู่ชั้นสองขึ้นลิฟต์มาก็จะเลี้ยวซ้ายสองครั้งครับก็จะเจอสำนักงานคณบดีครับก็นักศึกษาสามารถเข้ามาติดต่อได้นักศึกษามาสามารถติดต่อเจ้าที่หลักสูตรที่อยู่แต่ประจำจุดประจำชั้นของหลักสูตรนั้นก็ได้ครับหรือมาติดต่อกับทางเจ้าที่ทางสำนักคณบดีก็ได้ครับต่อมานะครับเป็นขออนุญาตแนะนำเจ้าที่ที่มีบทบาทในคณะนะครับก็ท่านแรกครับเป็นคุณคณิษฐาเพชรสุขครับก็ทำหน้าที่การประสานงานหลักสูตรของสาขาวิทยาเทคโนโลยีวัสดุครับสาขาเทคโนโลยีการออกแบบการผลิตและบูรณาการครับสาขาเทคโนโลยีคุณภาพครับแล้วก็คอยดูแลเรื่องคำร้องต่างๆแล้วก็การให้ข้อมูลบริการการศึกษาครับผมครับก็จะอยู่ที่ชั้นสองสำนักงานคณบดีครับท่านต่อมาครับเป็นผมครับวรนนท์วิเชียรกุลครับก็ชื่อนนท์ครับเป็นนักพัฒนาการศึกษาก็จะให้คำแนะนำให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรก็ให้คำปรึกษาเรื่องการเรียนการสอนให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการบริการการศึกษาเบื้องต้นครับนักศึกษาก็สามารถมาปรึกษาข้อมูลต่างๆกับผมได้เหมือนกันครับว่าเทอมไหนอยากจะลงอ่าสมมติเจ้าที่หลักสูตรวันนี้อาจจะไม่สะดวกในการให้คำให้ข้อมูลก็มาปรึกษาผมได้ครับท่านต่อมาครับคุณสุริมาครับจักรพงศ์ครับคอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องการจบของนักศึกษาครับการเปลี่ยนแปลงหัวข้อวิทยานิพนธ์การทำเล่มวิทยานิพนธ์ครับการลาพักการขอรักษาสภาพครับครับผมแล้วก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการศึกษาครับก็จะอยู่ที่ชั้นสองสำนักงานคณบดีครับท่านต่อมาครับคุณกัญญาภัคพุ่มแย้มครับก็จะคอยตรวจสอบเรื่องการตีพิมพ์ผลงานวิจัยครับผลงานวิชาการครับก็นักศึกษาจะไปตีพิมพ์ที่ไหนจะไปเสนอ journal ไหนก็มาติดตามมาขอคำปรึกษากับคุณกัญญาภัคก่อนได้ครับท่านต่อมาครับเป็นเจ้าที่ประจำหลักสูตรเทคโนโลยีพลังงานและวัสดุเพื่อความเป็นกลางทางคาร์บอนครับก็จะประจำอยู่ที่ชั้นห้าห้อง อี เอ็น สามห้าหนึ่งสอง ครับท่านต่อมาครับคุณวีนาชาตรีจันทร์สกุลครับเป็นเจ้าที่หลักสูตรของเทคโนโลยีการจัดการพลังงานครับแล้วก็ดูแลเรื่องการเสนอบหนึ่งการสอบ proposal ครับแล้วก็ดูแลเรื่องคำร้องต่างๆครับจะนั่งอยู่ที่ชั้นเจ็ดห้อง อี เอ็น สามเจ็ดศูนย์เจ็ด ครับท่านต่อมาครับเป็นพี่นกครับเจ้าที่ผู้รับผิดชอบหลักสูตรเป็นเจ้าที่ประสานงานของหลักสูตรเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมครับดูแลเรื่องการสอบวัฒนสมบัติครับหรือว่า คิว อี ครับแล้วก็จะนั่งอยู่ที่ชั้นแปดห้อง อี เอ็น สามแปดศูนย์สี่ ครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นเจ้าที่เกี่ยวกับด้านการเงินการบัญชีครับนักศึกษาจะทำเรื่องเบิกจ่ายครับแล้วก็กลัวว่าเอกสารการเราจะไปซื้ออะไรแต่อย่างเนี่ยก็ควรจะปรึกษาพี่ๆก่อนเพราะบางท่านไปซื้อแล้วไม่มีใบเสร็จมาก็อาจจะทำให้เบิกไม่ได้เวลาจะติดต่อเรื่องการเงินการบัญชีการพัสดุครับก็จะต้องติดต่อที่ เจ้าที่ทั้งสามท่านครับก็จะอยู่ที่ชั้นสองสำนักงานคณบดีเหมือนกันครับว่าคุณกิติมากระดิ่งหินครับคุณประคองภักดีครับแล้วก็คุณมีนาจันโชติครับต่อมาครับเป็นเจ้าที่ฝ่ายอาคารสถานที่ครับแบบมีก็มีสี่ท่านจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งครับของตึก เอส เก้า ครับหรือว่าตึกกลมครับก็จะทำหน้าที่ต่างๆเกี่ยวกับการดูแลอุปกรณ์เครื่องมือและห้องต่างๆครับแล้วก็พื้นที่วิจัยครับแล้วก็นักศึกษาเชิญอาจารย์ภายนอกขึ้นมาแล้วอยากจะจองรถหรือว่าอะไรต่างๆก็สามารถติดต่อกับฝ่ายอาคารสถานที่ได้ครับครับก็จะมีการส่งคำร้องการขอใช้เรื่องต่างๆก็มีทางเว็บไซต์ผมแนบลิงก์ไปด้วยครับในสไลด์ครับต่อมาครับนักศึกษาใหม่ครับจะมีบัตรนักศึกษาแต่ว่าบัตรนักศึกษาเนี่ยจะยังเข้าตึกอาคาร เอส แปด เอส เก้า ไม่ได้ครับเพราะว่าจะต้องได้รับสิทธิ์ในการเข้าตึกก่อนครับโดยการติดต่อกับฝ่ายอาคารและสถานที่ที่แนะนำไปเมื่อสักครู่ครับต่อมาครับการจอดรถครับตอนนี้ครับมหาลัยมีการปรับปรุงเรื่องการจอดรถภายในมหาลัยใหม่ครับนักศึกษาที่ต้องการเกี่ยวกับสิทธิ์ในการจอดรถในมหาลัยนักศึกษาสามารถเข้าไปใช้เว็บไซต์สำนักงานอาคารและสถานที่ได้ครับอันนี้จะเป็นของเป็นสำนักงานของมหาลัยครับก็เข้าไปในลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ใน PowerPoint นะครับเข้าไปลิงก์ก็จะมีขั้นตอนอ่าผมก็จะแนบมีคู่มือการใช้งานว่าเราจะ register ยังไงครับเราจะเรื่องระเบียบในการจอดรถเป็นยังไงครับก็สามารถเข้าไปในตรงนี้ลิงก์ได้แล้วก็ทำตามคู่มือครับต่อมาครับนักศึกษาที่ในมหาลัยเราครับมีอาคารจอดรถอยู่และนักศึกษาคิดว่าไม่ได้จอดประจำแค่มาจะมาจอดชั่วคราวนานๆทีก็จะสามารถใช้อาคารจอดรถได้ครับโดยเข้าทางถ้าเข้าทางประตูหน้าประตูที่หนึ่งครับเป็นประตูที่อยู่ฝั่งถนนประชาอุทิศนะครับเข้ามาและเลี้ยวซ้ายเข้ามาเรื่อยๆครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายจะเจอตึกที่เรียกว่า เอส สอง ครับเป็นอาคารจอดรถค่าบริการนะครับอาคารจอดรถเนี่ยปกติแล้วจะเปิดเวลาทำการจะติดตีห้าถึงเที่ยงคืนชั่วโมงแรกจะฟรีครับชั่วโมงต่อไปชั่วโมงละสิบบาทครับแล้วก็เหมาจ่ายทั้งวันของวันนั้นจะเป็นแปดสิบบาทต่อวันครับก็คือถ้านักศึกษาจอดเกินเก้าชั่วโมงก็คิดเขียนแค่เสียแค่แปดสิบบาทครับสำหรับนักศึกษาที่ลืมมาเอารถอ่าลืมเอารถเลยมาเอาตอนตีหนึ่งตีสองก็จะเสียค่าปรับเป็นสี่ร้อยบาทครับต่อมาครับเป็นเว็บไซต์ของคณะครับอ่าจะชื่อว่า seem dot k m u t dot a c dot t h ครับก็จะมีอันนึงหัวข้อหนึ่งที่เป็น topic ที่ชื่อว่า student ครับเป็นอันนึงที่นักศึกษาควรจะเข้าไปครับเพราะว่าอ่าจะมีบริการด้านต่างๆครับก็หลายๆอย่างจะต้องส่งออนไลน์ก็ได้ครับก็เช่นอยากจะดูปฏิทินการศึกษาตารางเรียนตารางสอนการลงทะเบียนการสอบวิทยานิพนธ์ครับก็สามารถเข้าไปดูตรงนี้ได้ครับแล้วก็จะมีใบคำร้องแบบฟอร์มต่างๆครับนักศึกษาก็สามารถเข้าไปโหลดตรงนี้ได้ครับตรงเว็บไซต์ของคณะครับตรงหัวข้อ Student ครับต่อมาครับเป็น Facebook ของคณะครับชื่อว่า School of Energy Environment ครับ and Material KMUTT ครับ ก็อยากให้นักศึกษาเข้าไปช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ เพราะว่าข้อมูลสำคัญสำคัญต่างๆเนี่ยของคณะของหลักสูตรนะครับ จะอัปเดตในช่องทางนี้ครับ นักศึกษาจะได้เห็นง่ายครับ ก็ รบกวนเข้าไปช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเผื่อได้รับข่าวสารได้ทันท่วงทีครับ แล้วก็ข่าวสารสำคัญสำคัญของมหาลัยก็จะมาโพสต์ตรงนี้ด้วยครับ ต่อมาครับเป็นนักศึกษาใหม่จะเป็นขั้นตอนที่นักศึกษาใหม่ควรรู้ครับ ก็จะมี สิบ ขั้นตอนครับ เป็นเว็บของสำนักงานทะเบียนครับ เว็บสำนักงานทะเบียนนักศึกษาครับ ก็ตามลิงก์นี้คือจะมี สิบ ขั้นตอนสู่การเป็นนักศึกษาใหม่ ซึ่งสำหรับนักศึกษาใหม่ที่ต้องการ Account เพื่อใช้งานต่างๆครับ เพราะว่าการทำวิทยานิพนธ์เนี่ย การที่เราจะเข้าไปค้นข้อมูลในเว็บ Scopus หรือว่าการเข้าข้อมูลต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ Account ของมหาลัยอ่ะเราจะเข้าไม่ถึง บาง journal เราจะต้องเสียตังค์ในการเข้าไปดู แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ Account ของมหาลัยครับ ที่ Activate แล้ว เราจะสามารถเข้าไปดูได้ลึกขึ้นครับผม แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือการขอบัตรนักศึกษาครับ ผมก็จะแนบลิงก์ไว้ให้ ก็วิธีการขอ account ของนักศึกษาสำหรับนักศึกษาใหม่ ก็จะผมแนบคู่มือแล้วก็ลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดจะแนะนำตัวนี้อาจจะใช้เวลาเยอะเกินไปครับ นักศึกษาถ้าเกิดทำตามคู่มือและไม่เข้าใจก็ติดต่อมาทางเจ้าที่ก็ได้ครับผม แล้วก็จะมีการสำหรับการขอบัตรนักศึกษาครับ เดี๋ยวนี้ก็บัตรนักศึกษาก็จะผูกกับบัตรของที่เป็นบัตรธนาคารนะครับครับ ก็จะมีคู่มือและวิธีการลงทะเบียนครับ อันต่อมาครับซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ครับ ก็มหาลัยคือสนับสนุนการใช้ซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ครับ ก็คือหากนักศึกษาคิดว่าแบบไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายในการ ซื้อซอฟต์แวร์เอง เช่นพวก Microsoft Office ครับ นักศึกษาสามารถเข้ามาโหลดที่สำนักคอมคอมพิวเตอร์ได้ครับ ก็จะมีพวก Microsoft Office ครับ แล้วก็ Foxit ที่ Foxit ที่ใช้แทน พี ดี เอฟ ได้ครับ แล้วก็มี Windows ครับ Microsoft Windows สำหรับนักศึกษาครับฟรีครับ แต่ก็ต้องใช้ Account ของนักศึกษาครับครับ ก็พยายามไม่ใช้แนะนำว่าอย่าใช้ซอฟต์แวร์เถื่อนนะครับ เพราะว่าบางทีจะถูกตรวจสอบได้ครับ ก็สำหรับผมครับ ข้อมูลสำคัญสำคัญเบื้องต้นก็ได้ตามที่รายงานไปเรียบร้อยแล้วครับ สุดท้ายครับขอรบกวนครับนักศึกษาช่วยตอบแบบสอบถามครับ ในการเข้าปฐมนิเทศครั้งนี้ครับ ใช้เวลาน่าจะประมาณมีอยู่ประมาณ ห้าหก ข้อครับ ใช้เวลาประมาณ สอง นาทีครับ